สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ยังไม่มันไม่เคยมาดีกว่า ไม่เคยมานะครับ มาครั้งแรกนะครับ กับการที่เราจะมาเล่น FIFA ยี่สิบสอง นะครับ โหมด Ultimate Team บน Play ห้า นะครับ โชว์จอยเลยนะครับ แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะต้องอธิบายก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะเล่นแบบไม่เติมนะครับ
Me, Derek, his greatest attribute is his ability to combine with teammates, particularly tight
ก็เส้นยิงนี่ คือแบบ
in and around the box. Clever little one-two, little pass.
โอ้ย เคียซ่า เคียซ่ายิงโคตรสวยมึงไม่เข้าได้ไงเนี่ย จุดโทษสิครับอาจารย์ แต่กูยิงจุดโทษไม่เก่งอะดิ ใครยิงจุดโทษเก่งวะมาคีตายานเพนัลตี้เจ็ด เจ็ด
Well, I like that from the referee.
ไอ้เฮียจุดโทษเฮียทั้ง ทีม
Just because it's a penalty doesn't mean it's a yellow card.
Osimhen ดี สุดละ
I think he's got it right.
เออ ซ้ำเข้า เกือบไปแล้วมึง ไป เราตาโร่ไปแล้วครับ เข้าไปแล้วเราตาโร่มาติเนส ตีนมึง ไอไอเราตาโร่นี่คือตั้งแต่เมื่อคืนนะ คมมาก อันนี้เราเล่นแผนคลองบอลอยู่นะ เราจะไม่ได้เป็นสายเร็วนะ เพราะว่าเมื่อวานท่านผู้ชมอยากเห็นกันนะครับ อ่ะเราลองเล่นแบบนี้ เหมือนบอลจริงหน่อย ว่าจะไหวไหม ผมว่าพอไปได้อยู่นะ ยิง เราตาโร่ปะเราตาโร่ เราตาโร่สองลูกแล้วครับ ไป ไป ซ้ำได้ปะโอ้ย มุมแคบ ไอ้สัตว์ เฮ้ย อ่ายิงโคตรสวยมุมอย่างแคบไอ้สัสผมพูดหลายรอบแล้วนะว่านักห้ามห้ามจ่ายแบบนี้ในบอลจริงอ่ะโอ้โห ลูกนี้ยังสวยครับท่านผู้ชม ผมจะดึงกลับมาไว้แต่ผมเห็นโกมันออกมาพอดีผมเลยปล่อย แล้วก็กัดตัดสินใจชิปอันนี้แต่ไม่แม่งแบบเป๊ะเลยอะสวยมากอะ
He certainly can handle himself, so I expect him to fit in well here.
นี่ไงดิเอโก้ มิลิโต้เย็ดเป็ดแม่งโคตรคมอ่ะ ปีอย่างอื่นไม่ค่อยดี เนี่ยพอเราเริ่มขึ้นมาแรงอย่างเงี้ยเราจะเจอพวกแบบสายแบบแม่งเล่นเล่นเข้าสู่แล้วแม่งเล่นโหดเว้ยแม่งอันตราย อันนี้ไม่น่าเข้าสู่ <laughs> ไอ้เฮียมิลิโต้ นี่ไง มิลิโต้ come on baby
And the keeper
เราต้องยิงให้ได้อีกลูกนะเนี่ย
Well, he's done really well, hasn't he? Great
ถ้าเป็นอย่างนี้แม่งไม่ปลอดภัย โอ้โหฟาน มาเคซะ โอ้โหมันแบบ มันแบบ ฟุก กูจ่ายมิลิโต้ เออต้องอย่างนี้ขอโชคบ้างเหอะ อี เอ กูจะเปลี่ยนชื่อกูแล้วจากทัศสิทธิ์เป็นพี่โชคแล้วดีไหมนำโชคดีไหมชื่อนี้ นำโชค เอฟ ซี เราตะโลไป ขึ้นนำ โอ้โห คือแบบวิสัยทัศน์ vision เป็นสุดยอดมากเมื่อกี้แต่แบบ ไอ้เหี้ยกูสั่นเลงแล้วนะ นี่ นี่ ดิเอโกมิลิโตเมื่อกี้ผมกด time finishing นะแต่ ไม่ติด นี่ไงเปาโลเป็นยังไง ยิงสวยจนมาเปิดโรงพยาบาลที่บ้านเราอ่ะสุดยอดป่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจริงๆนะครับ ที่มาดูรายการนี้เพราะว่าเอาตรงๆแล้ว ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นคนเดียวก็ได้ถูกไหมแต่ที่ผมมาเล่นแล้ว stream เนี่ย อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงนะไอคลิปที่ผมแบบทำรีวิวฟีฟ่านู่นเนี่ยโอเคมันเป็นแบบเราทำเพราะงาน แต่อันเนี้ยผมเล่นด้วยใจนะอันนี้คือไม่ได้อะไรนะ ผมไม่ไลฟ์ก็ไม่เกี่ยวนะเพราะคอแซเขาสปอนเซอร์เราระยะระยะยาวอยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยผมทำเพราะผมชอบนะครับแล้วผมรู้สึกว่าผมได้มาคุยกับคนที่มันเปิดโตไปด้วยกันจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้รายการ เส้นทางสู่ฝัน Road to Glory ของ FIFA เรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ